สวัสดีพี่น้องนะครับบรรดาอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบการเลี้ยงนกเขานะครับการต่อนกเขา นะครับ วันนี้ถือโอกาสนะครับเก็บภาพบรรยากาศเช้าๆนะครับกับบรรยากาศท้องฟ้าเปิดนะครับ วันนี้ท่าทางแล้วนะครับลมแรงแน่ๆนะครับ ซึ่ง วันนี้ตรงกับวันพระนะครับก็มีนัดกับอาจารย์อั๋นนะครับ ได้ยินว่ามี หมายนก เสียงใหญ่นะครับสองกุกตันนะครับเสียงใหญ่ นะครับก็จะถือโอกาสนะครับไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากอาจารย์ทุกท่าน นะครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับผมก็จะ เวลาน้อยนะครับ วันนี้ก็จะมีเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ พอหลังจากนั้นผมก็ต้องไปเคลียร์งานนะครับเพราะใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เลยลงคลิปห่างๆหน่อยนะครับ ยังไงแล้วก็ จะเก็บภาพบรรยากาศนะครับเท่าที่เก็บมาได้นะครับมาฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ ก็เชิญติดตามเลยครับผม บรรยากาศนะครับแดดจัดนะครับแต่ว่าลมแรงครับวันนี้ อุปสรรคในการต่อนกครับ
ไอ้นี่บ่เสียงไอ้นี่บ่
ไม่
เออไปหาตัวล้างอะไรไปหาริวด้วยไง
ไอ้ริวอยู่นั่นวะ
เออไปริวตัวล้าง เนี่ยต้นเดียวกันด้วยนะใช่ไหม นี่ไง ตัวล้างต้นแรก นี่
มันน่าจะเข้าไปเรียงกัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ ไปนู่นเลย มันจะกล้าบอกแค่นั้นแหละ
เฉลยดีตัวไหนนะตัวที่6ใช่ไหม
ตัวที่สี่ เฉลยตัวที่สี่ของไอ้ริวออก6 ครั้ง
ออก6 ครั้งเฉลยตัวที่4เนาะ
ใช่ครับผม
ครับเรียบร้อยครับจานอันจัดแล้วครับเช้านี้
ผมว่าที่ว่ามันยังไม่ได้ ตัวเมียเปล่าเจ๊ป๋อง โอ้ตัวเมีย
ตัวเล็ก
โอ้ตัวใหญ่นี่
ๆโอ้สวยสวยสวยอยู่
ใหญ่
มาดูใกล้ๆตัวใหญ่อยู่ครับ
ไม่ได้ลุ้นไม่ได้ยินเสียงเลยวะ ไปดูตัวไหนเลย
เห็นมันโดดแล้ว
ฮะ
เห็นมันโดดคิดว่ามันเหยียบแล้วเหยียบจริงๆ
โอ้6 ครั้ง เลยตัวที่สี่ ริว
นกสีแดงสวยอยู่ครับ
มันไปกินน้ำมาเลยเมื่อกี้
กี่กุก
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเนาะมันอยู่ไกลมากเนาะ
โอ้ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ 100%
ดูสนามปีกหน่อยโอ้สนามปีกก็สวยครับ ผ่านเลยสนามปีก
มาแล้วมาแล้ว
ว่าอย่างนั้น <laughs> ก็จัดไป1 แต้มนกตัวใหญ่อยู่ครับ หาง12 เส้น ครับ ก็จะแยกย้ายกันไปทำธุระก่อนครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอาจารย์ทุกท่าน
มันกินอะไรเนี่ยกินงูเลย